สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม วันนี้เรามายืนดูลูกชาย นอนกลางวันเลย ไม่รู้ว่าเมื่อคืนนี้ทำอะไรไม่นอนไม่หลับ ไม่หลับไม่นอนเลยเมื่อคืนนี้ ไม่นอนเลยมาพาไปดูใกล้ๆนะครับ ดูคุณแม่ของเขาก็ยืนเฝ้านะครับผม แม่ของเขาก็ยืนเฝ้าเลย เดี๋ยวไปใกล้ๆไม่ได้นะครับผม โน่นลูกชายน้องถุงทอง นอนกลางวันเมื่อคืนนี้ทำอะไรไม่รู้ไม่นอนไม่หลับไม่นอน เอ่อนี่กลางวันกันแดดร่มลมเย็นๆนะครับผม นอนอยู่ใต้ต้นชำฉาใหญ่เลยนะครับผม บรรยากาศเย็นๆนะครับผม นอนสบายเลยนอนสบายใจเฉิบเลย แม่เขาก็ยืนเฝ้า แม่เขาก็ยืนเฝ้านะครับ แม่ก็ยืนเฝ้าเมื่อกี้แม่นอนนะครับผมไม่ได้ถ่ายให้ชมเนาะ นี่ลูกชายนอนว่าง มีแม่นะยืนเฝ้า โอ้นอนหลับดีแท้น้องถุงทอง คุณชายมีแม่ยืนเฝ้าแล้วหลับดีเลย ปุ๋ยเลย จะตื่นไหมเนาะ นอน นอนหลับสบายเลยน้องชาย เด็กชายชัยพล เสียงดังไม่ได้เดี๋ยวตื่นโอ้ร่มรื่นดีลมเย็นร่มเย็น คุณแม่มะนาวก็ยืนเฝ้านะครับผม บรรยากาศเย็นๆขอนอนก่อนครับคุณพ่อครับ ขอนอนหน่อยอ่า นอนได้เลยครับ เด็กชายพล กลางวันอย่างนี้เนาะ บรรยากาศเย็นๆใต้ร่มไม้ ดูนอนสิ ร่มไม้มีแต่ต้นชำฉา ล้อมเต็มเลย คงเย็นดีเนาะขอนอนกลางวัน เมื่อคืนนี้ทำอะไรเนาะไม่นอนไม่หลับ หมดเพื่อเล่นทั้งคืนเอาทั้งวัน อืม สบายใจแล้วก็นอน นะเด็กชายพล โอ้จะตื่นง่ายไหมนี่นอนเห็นคุณตาเห็นนอนเป็นชั่วโมงแล้วนะนี่ เลยไม่อยากรบกวนจึงมาถ่ายให้ชมนะครับผม มานอนกลางวัน เดี๋ยวนอนตื่นขึ้นเดี๋ยวจะพาอาบน้ำลูก นอนให้อิ่มเลยนอนให้สบายเลย แม่มะนาวก็ยืนเฝ้านะครับยืนเฝ้า ถ้ามี ช้างนะครับสัญชาตญาณของช้างนะครับถ้ามีตัวใหญ่ๆอยู่ข้างๆน้องก็จะนอน แบบไม่เกรงไม่กลัวอะไรนะครับผม มีผู้ใหญ่เหมือนมีมีแม่ มาดูแลเนาะ น้องก็จะนอนนะครับนอน วันนี้แดดร่ม บรรยากาศเย็นดีนะครับน้องก็จะนอน เหมือนเด็กนะครับผมที่มีผู้ใหญ่ดูแลนะครับ ก็จะ <coughs> ก็จะนอนเวลานอนกลางวันมีผู้ใหญ่นอนข้างๆเขาก็จะนอนดีนะครับ เหมือนน้องถุงทองนะครับผม นี่ก็มีแม่ มีแม่นอนอยู่ข้างๆ ก็เลยนอนสบายใจเลย ไม่ห่วงไม่กังวลไม่ต้องกลัวอะไรมาทำร้าย บรรยากาศเย็นเมื่อกี้แม่ก็นอนนะครับผมแม่นอนแม่นอนตื่นขึ้นก็ ให้ มาเฝ้าลูกทีเนาะเปลี่ยนกันคนละทีนะ อืม กับน้องชัยพล น้องนอนสบายเลยนะครับผม ปกติน้องถุงทองนะครับไม่ค่อยนอนนะครับกลางวัน แต่วันนี้นอนดีนอนนะครับดีนะครับถ้า คุณตาเห็นน้องถุงทองนอนก็ดีใจนะครับ น้องถุงทองนอนคุณตาก็ดีใจนะครับ จะได้สมบูรณ์ดีนะครับนอนกลางวันนี่ดีนะครับช้างได้นอนกลางวันนี้ก็ดีนะครับเขาจะได้อ้วนไวๆนะครับผม เขาจะได้อ้วนไวๆ เขาจะได้นอนไวๆนะได้นอนอิ่ม อ้วน สมบูรณ์ดี มีแม่มะนาวยืนอยู่เป็นเพื่อน ถ้าเป็นคนก็จะ ยืนไกวยืนไกวเนาะ ไกวเปเนาะคุยไปไปมาก็จะนอนหลับเมื่อกี้นอน แย่กันไปแย่กันมานะน้องถุงทองมา แย่ไปแย่มาก็เลย ยก ครับผม
แม่ลูกวะ
ครับ มันขึ้นไปเห็นยัง อ่านอนเลยลูกนอนเลยจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงลูก สุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรง โอ้นอนนานแล้วนะครับผมโอ้มัน มันเย็นดีเนาะมันเย็นดีมันก็นอนดีนะครับผมบรรยากาศเย็นดี ร่มรื่นน้องถุงทองนอนจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี นอนไปเลยลูก คุณตาไม่ไปรบกวนหรอกคุณตาจะอยู่ไกลๆ ดีนะไม่นอนกรนด้วยบางเชือกนอนกรนนะบางเชือกไม่นอนกรนครอกครอกเลย บางเชือกจะนอนกรนเลย ครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม ช่องพลายถุงทองนะครับกด ซับสไครบ์กดกระดิ่ง เป็นการแจ้งเตือนให้ช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ เอ็ม เอฟ ซี ครับขอบพระคุณนะครับ